วันหลังเดินระวังหน่อยดิวะ มึงมีอะไรจะบอกกูปะเนี่ย คนอย่างมึงมีพิรุธกูก็ดูออกตลอดอะ บอกกูมาเถอะ ไหนบอกมีอะไรจะพูดตรงๆไง
เออ กูไม่ได้สะดุดล้ม กูเมาแล้วกูก็ล้ม แล้วที่กูเมาอะนะ ก็เพราะมึงลืมวันครบรอบของเราไง และที่กูชวนมึงไปเดินเล่นน่ะ เพราะว่ากูกะจะเซอร์ไพรส์มึง กูกะจะเล่นกีตาร์ให้มึงอะ
โอเค พูดตรงๆก็ดี กูก็มีเรื่องจะบอกมึงเหมือนกัน กูไม่ได้ลืมวันครบรอบมึง กูก็มีเซอร์ไพรส์ของกูเหมือนกัน แต่พี่ดิมทำพังหมดแล้ว กูจะต้องให้ไอ้บอสมาชวนกูไปดูบอลเนี่ย เข้าใจปะเนี่ย พังหมด
มึงจำได้จริงเหรอ
นี่มึงสงสัยกูเหรอ มึงเป็นแฟนคนแรกกูนะเว้ย กูจะลืมวันครบรอบได้ไงวะ หึคิดมากไอ้ไทน์
งั้นถ้าเซอร์ไพรส์ตอนนี้ยังทันเปล่าวะ
ไปดูคอนเสิร์ตกับผมได้ไหมครับ
<laughs>
สวัสดีครับ รบกวนขอดูบัตรด้วยครับอ่าคุณไทน์นะครับ เชิญด้านนี้เลยครับผม เชิญครับ
อะไรของมึงเนี่ย
อ่า
สวัสดีครับคุณไทน์
นี่ครับ เชิญนั่งครับคุณไทน์ครับ
สวัสดีครับอืมนี่
ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เข้าสู่งานครบรอบหนึ่งปีที่ไอ้ตัววุ่นวายเข้ามาโคจรอยู่ในชีวิตผม โดยที่มันก็ไม่รู้เลยว่า มันได้เข้ามาโคจรอยู่ในจักรวาลของผมตั้งนานแล้ว
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆไม่ยอมโคจรหมุนไปไหนเลย ไม่เคยไม่เห็นเลยสักดวง ดาวของฉันที่ลอยห่างไกลลิบๆแต่ดาวไหนๆมันก็อยู่ไกลกันทั้งนั้น ดาวของเธอฉันว่าก็เหมือนกัน กี่ปีแสงนั้นอย่านับเลยเมื่อดาวโคจรมาเจอกัน ฤดูก็เปลี่ยนผันการหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกันชีวิตก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเดิมเปลี่ยนจังหวะหมุนของหัวใจใกล้กันเกิดอาการเธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอ และสองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเองเธอดึงดูฉันฉันดึงดูเธอ และสองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กันเธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูฉันฉันดึงดูเธอ และสองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กันเธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูฉันก็ฉันดึงดูเธอ และสองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน